ใหญ่ยาวขนเยอะ ต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo 2.8 GP Runner Double Cab จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้ว พี่ๆท่านไหนสายลุยห้ามพลาดเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนเลยว่าได้อะไรบ้าง ฝากระโปรงเดิมโรงงานเลย สีสม่ำเสมอกันทั้งคันได้เป็นสีเทาเดิมโรงงานค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งาน ตัวนี้ติดไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้ด้วยนะ พี่ๆจะไปลุยป่าลุยเขานะ สามารถเอาคันนี้ไปได้เลย ตัวล้อนะคะ เปลี่ยนมาให้พร้อมลุยเลยสำหรับตัวนี้ได้เป็นล้อเบลเล่นะ สีเทาดำสวยๆเลยนะคะ ลุยป่าลุยเขามาเอาคันนี้ไปค่ะ ด้านบนค่ะถัดขึ้นมาเลยกระจกบานหน้าได้เป็นกระจกเดิมจาก Toyota เลย ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน กระจกมองข้างค่ะ ได้เป็นพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะ ด้านในบอกเลยว่าอย่างสวย เบาะหนังสีดำสภาพสวยตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวคอนโซลด้านหน้า สีดำค่ะ สวยแบบนี้เลย มีช่องเก็บของ ด้านล่างด้านบนนะคะ คู่มือการใช้งานตัวรถมีให้ พาชมโครงสร้างฝั่งนี้หน่อย โครงสร้างกระดูกงูเดิมโรงงานไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ด dot เม็ดอาร์คชัดๆ แน่น ๆ เลย เสาบีได้เป็นหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะขยับไขเลย ไปต่อที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนี่เลยได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้าค่ะ เบาะสวยๆเลย legroom กว้างๆนะ มีผู้โดยสารนั่งกันสบายๆ มาด้านท้ายค่ะ ตัวนี้นะได้เป็นตัว 4x4 diff lock นะพี่ๆนะ คันนี้บอกเลยนะว่าได้ไปนะใช้งานนะคะ จะไปลุยป่าลุยเขานะคะจะเข้าสวนเข้าไร่นะ เอาคันนี้ไปนะ กับราคา 769,000 บาทนะ ด้านท้ายไฟท้าย multi reflector มีไฟเบรกอยู่ที่ 3 มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะบันไดท้ายอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แบบนี้เลย นี่แม็ก liner นะ ได้เป็นแม็ก liner เดิมโรงงานร่องเต็มๆ ชัดๆ สภาพสวย ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลย โครงสร้างเกรด A ต้องมาที่ Thor Auto เท่านั้น มาชมต่อภายในเลย ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน แล้วก็เพดานไม่มียันเจิมไม่เลอะไม่เปิดไม่เปื้อนเลย ตัวมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมระบบ smart keyless ค่ะ ภายในบอกเลยว่าสวยมากๆได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสี่ก้าน multifunction ซ้ายขวาค่ะ ตัวนี้หน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์อยู่น้อยมากๆเลยที่ 65,000 โลเท่านั้นเลย หน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen ค่ะ แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual เบรกมือแบบสาย มาพาชมโครงสร้างฝั่งคนขับสักนิดหนึ่ง ได้โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยแบบนี้เลยไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะเม็ดอาร์คเม็ด dot ชัดๆเซาบี้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขค่ะ ได้แผ่นสติกเกอร์ลมยางสติกเกอร์เดิมโรงงานมีให้เลย พี่ๆท่านไหนเนี่ยสนใจเจ้า Toyota Revo 2.8G ตัวนี้ตัว 4x4 diff lock มาจัดไปกับราคา 769,000 บาทได้เป็นรถปี 2019 เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะจากโรงงานไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมหยดเยิ้มหยดย้อยคานแก้มได้เป็นคานเดิมคานแท้นะหัวหมุดหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยคานหน้าก็เช่นเดียวกันนะแก้มฝั่งนี้สภาพสวยๆเลยฝาโปร่งเดิมโรงงานหัวน็อตนี่นะเห็นไหมไม่มีขยับเลยนะพี่นะฉนวนกันความร้อนครบนะสติกเกอร์เดิมโรงงานมีให้ปั๊มนูน toyota อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยพี่ๆด้านไหนนะคะ อยากได้รถลุยๆสักคันนะ มาเอาคันนี้ไปเลย Toyota Revo 2.8 GP Runner Double Cab ได้เป็นรถปี 19 กับเลขไมล์แค่ 60,000 ราคา 769,000 บาท ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างครับผม